เอ้ยกันคนใจบ่แน่อย่าแบเหลียวผ่านเห็นเป็นผู้แพ้จากความรักเคยบานทรมานเดนอว่าพ่อที่แล้ว
ค่ะพี่น้องบัดนี้เฮามาเบิ่งพระเอกโบ้
แนวคนแพ้คือแพ้ขาดครึ่งคือครึ่งขาดคนห้ำล้นผ่านกายเจ็บปวดให้ใจพี่หนักหนาเจ็บปวดให้ใจพี่หนักหนาวันมีว่าทั้งสองพี่นางของความกลุ่มพี่นางของความกลุ่ม อีกตอนหนึ่ง
เอา
โอ้ยเด้นาง โอ้ยเด้นางเลี้ยวเห็นหน้าที่เขามาเปิ้นเบิ่นเลี้ยวเห็นหน้าที่เขามาเปิ้นเบิ่นแล้วเจ้าผู้สูงเจนเทินเดินยินบ่เฮิงพ่ออยากเบิ่นเจิดเซินเป็นแล้วแล้วพ่ออยากไกลเป็นแมวไปลักเอาห้อยยิ้มติมเอ้ยติมแล้วเจ้าผู้พิมพ์ท้องห่างอาอยากเอาเงินบ้างไปจ้างเอาเบิงสันเดคำเอ่ยเจ้าผู้ดวงอีเกิงถึงฝ่าขาแสนยิ้มแป้นแล้วติมมีแฟนแล้วบ่ ยิ้มแป้นแล้วติมมีแฟนแล้วบ่สัมมาโพดมาพอแต่ละนอติมเอ่ยพี่นี่ก็บ่ได้ตีทะเลยพี่นี่บ่ได้ตีทะเลยยิ้มใบเปยมาเยยป่าดาดิน
ฟ้อนงามๆแหน่ ปันปันตบมือแหน่ ปันมาพี่ลก ขึ้นไป
ติมจ้าติมจ้าติมจ้าติมยานี่ทำท่าแสนงอนเห็นติมโปรยิ้มวันก่อนพี่กลับไปนอนกอดหมอนละเมอพี่กลับไปนอนกอดหมอนละเมอ
ตบมือตบมือ ฟ้อนน้ำมาปันปันเออ ฟ้อนถวายเพิ่นนำ
เจอห้อยยิ้มสาวติ๋มแต่ละเทือเจอห้อยยิ้มสาวติ๋มครั้งก่อนกลับมานอนห่มผ้าเป็นบ่าห่วงน้ำยิ้มซ้ำๆละน้ำน้ำเด้อติ๋มก็อยากไปพิมพ์โกดักศิลักเป็นมือกองขอจับจองไว้ก่อนใครๆทั้งสี่ห้องหัวใจพี่จองไว้คนเดียวเที่ยวมาพอขอรอยยิ้มแน่เที่ยวมาพอขอรอยยิ้มแน่พี่นี่มักแต่แท้รอยยิ้มอิ่มใจ เมื่อใดที่เห็นหน้าของติ๋มเมื่อใดที่เห็นหน้าของติ๋มเหมือนกินไอติมหวานเย็นทุกที เห็นติ๋มโปรยิ้มให้พี่มันกลับว่ามีมนต์เสน่ห์มัดใจ ติ๋มอย่านี่ไปยิ้มให้ใคร ยิ้มให้นี่แต่พี่คนเดียวยิ้มหวานพี่ต้องการนักเจียวไม่ดอกกระเจียวโอ้นไม่เขียวกัญชาโอ้ดอกกระเจียวมะนอไม่เขียวกัญชามาเห็นยิ้มสาวติ๋มแต่ละเทือมาเห็นยิ้มสาวติ๋มแต่ละเทือกลับมานอนห่มผ้าเป็นบ่าห่วงน้ำยิ้มซ้ำๆละน้ำน้ำเด้อติ๋มยิ้มซ้ำๆละน้ำน้ำเด้อติ๋มก็อย่ามีฟิล์มโกดักศิลักเป็นมือกองขอจับจองไว้ก่อนใครๆทั้งสี่ห้องหัวใจพี่จองไว้คนเดียวเที่ยวมาพอขอรอยยิ้มแน่เที่ยวมาพอขอรอยยิ้มแน่พี่ดีมักแท้ๆรอยยิ้มอิ่มใจ เมื่อใดที่เห็นหน้าของติ๋มเมื่อใดที่เห็นหน้าของติ๋มเหมือนกินไอติมหวานเย็นทุกทีเห็นติ๋มโปรยิ้มให้พี่มันกลับว่ามีมนต์เสน่ห์มัดใจ ติ๋มอย่านี่ไปยิ้มให้ใคร ยิ้มให้นี่แต่พี่คนเดียวยิ้มหวานพี่ต้องการนักเชียวไม่ดอกกระเจียวโอ้น้อไม่เขียวกัญชาไม่ดอกกระเจียวโอ้น้อไม่เขียวกัญชามาเห็นยิ้มสาวติ๋มแต่ละเทือมาเห็นยิ้มสาวติ๋มแต่ละเทือบอจากเมื่อหอดบ้านหวานหลอยอ้อยดึง รักหนึ่งจากใจพี่ชายเขายอมถวายไม้เป็นคู่สอนทุกสิ่งรักจริงแน่นอนพี่ขอวิงวอนเทพไทยเทวาจงได้นี่มาเป็นสักขี องค์ที่มีฤทธิ์ที่ศักดา ทีนี้จะสาบานต่อหน้าหากลืมสัญญาให้ฟ้าผ่าหัวต่อ ขอตายย้อนตายน้ำฝนตางอนตายย้อนสินนีสันเดคำเอ่ยตายน้ำหอยกีบกี้กีบกี้ตายแล้วบ่แนงน้อยเอ้ยน้อยน้อยเอ้ยน้อยก็เจ้าผู้น้อยดองแดงน้อยดองแดงสิให้พี่แตงเจ้าคือสิตาตีนสิมือสิแตงเอาพระนางน้องแตงเอาพระนางน้อง
เนี่ยโอ้ยม่วนเนาะหลวงปู่เอ้ย ลูกหลานโบวัชระก็ได้มาลำถวายแล้ว อือมา ลำแก้บนเว้าไว้ว่า คันบ่ได้ทหารก็สิมาแก้บนเนาะ นั่งลงกราบลงสามเที่ยบัดนี้ เออ
ลูกกราบนำ
เธอก็ไหว้เธอก็ไหว้เอาไปไหว้ปู่
สาธุ
บอกชื่ออีหลีเพิ่นนามสกุลเพิ่นแล้วก็กล่าวเพิ่นว่าลูกหลานมาเฮ็ดแล้ว เฮ็ดถูกบ่ถูกก็คันถูกก็ให้เจริญรุ่งเรืองบอกเพิ่น
สาธุเด้อมื้อนี้ สาธุเด้อมื้อนี้ผมนายวัชระสุตตาหรือว่าโบวัชระมื้อนี้
อืมได้มาเฮ็ดตามคำสัญญา
โบได้มาเฮ็ดตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้แล้ว ผิดพลาดหรือว่าเฮ็ดบ่ถูกบ่ควรมื้อนี้
ลูกหลานก็
ขออโหสิกรรมและก็ ขอให้ คุณครูบาอาจารย์ปกปักรักษาคุ้มครองต่อไปก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีดีเจริญในหน้าที่การงานมีแต่คนรักคนแพงคนเมตตาตลอดไป
เฮ็ดบ่ถูกก็ขอโทษขออภัยซั้นตั่ว
ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีดี ยั่งยืนต่อไปเด้อสาธุ
ให้เจริญเจริญไปลำใส่กับคนฮักคนหอม ชื่อเสียงดังก้องฟ้าพู้นล่ะพู้นไปหาตีฆ้องบัดนี้ ปานก็เอาบายศรีขึ้นไปถวายเพิ่นกับมาลัยอันนี้เอาขึ้นไปอั่น
อันนี้เขาเอาไปแล้ว
พระ
เอาไปแล้วบ่ตัวนี้
ขอพรเพิ่นคือกันเด้อผู้ข้าก็ได้นายอภิชัยสุพนัท
ไปตั้งไว้ตัวนี้เนาะ
แล้วก็ปุ๊กลุกเพชรบึงกุยปุ๊กลุกเพชรบ้านแพงนี่ล่ะก็มาขอพรหลวงปู่คือกันนั่นล่ะให้คนฮักคนหอม ไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยตลอดรอดฝั่ง เออนำกลุ่มนำเรียนลูกหลานให้ลูกหลานเจริญ เออไปร้องไปลำก็ให้อั่น คนฮักคนหอมลูกหลานเด้อเอาบายศรีพู้นไปตั้งไว้นำหลวงปู่ อืมเอา
ไปไปแม่ไปนำกันบ่
มาทางพี่ วนพี่บัดนี้
เสียเลยบ่แม่
บ่อันนี้เอาขึ้นพุ่นบ่ บ่วนไปเพียตี
ดีบ่ส่วนเลย
เออ ชื่อเสียงดังก็ทุกทิศทุกทางกันตั่ว
แล้วข้างตัวเนาะครับ
อืมตีฆ้องตีระฆัง
เดี๋ยวนะครับ
ตีอ้อมนี่แหล้ว อืม
สาธุ เดี๋ยวมาเฮ็ดแล้วสำบายใจแล้ว
มาแก้มานั่นแล้วหลวงปู่เอ้ย
ตีน้ำกลนกันพี่น้อง ไปเฮาแม่
ดังนำพระเอกโบ้เด้อ
อุ้ยก็อีดังหลายเสีย
เอา เอามือฟาดเอาโลด
เสียงมวนเสียงหอมเสียงกลองกังวานคือของ
อุ้ยเอากำปั้นฟาดเอาได้พี่น้อง
แม่ฮอดบ้านมือบวม
ไปแล้วบ่ทัน
เสียงมวนเสียงหอมคือเสียงของ ปังปังเด้อวัชระแม่อสม ทีมงาน วัดเนี่ย ยังบ่อาบน้ำเฮ็ดได้
เรียบร้อยแล้วพี่น้อง เซตเวที โอ้ย บ่ท่ากันเลย นะครับพี่น้องวัดวังน้ำเย็นเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้สิได้
พระเอกโต้งวัชระเพิ่นมาแก้บนเพิ่นบนว่าบ่ให้บ่ให้ติดทหารบ่ ช่วงนั้นเป็นช่วงอั่น เพิ่นกำลังเข้าวงการใหม่ใหม่เนาะ เพิ่นก็เลยได้ดังใจดังปรารถนานะคะเพิ่นก็เลยแต่โดนแล้วล่ะเพิ่นเลยได้มีโอกาสมาแก้บน
เฮา
แม่อสมเป็นไงบ้างเมื่อกี้
ฮะ
เป็นไงแน่
โอ้ยย่างอ้อมก็เมื่อยแล้วพี่น้อง
พอแล้ว
บัดนี้สิลักบักพริกวัดเด้บัดนี้มางามคักแท้ <laughs> เออ
แม่ อ้าวผู้ใดคืองามเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน
แหมบักพริกแหมไปกินกับส้มดีแท้ ป๊าดหน่วยบักพริก
แม่คือฮอดสมปลากับสมงัวบ่
เออเพิ่นให้บ่ล่ะฮึ
บ่ให้มันบาปของวัด ซื้อกินก็ได้
<laughs> ซื้อกินกันเด้อ
มีฮอดดอกกระเจียวเพิ่นปลูกกินเอง
เออกะเพราพุ่นน่ะมึงเนี่ย
อ้าได้ดอกงาม
สะออนมือพิณแห้งพี่น้องบัดนี้
นั่นนั่น
ในย้อนใส่อยู่เทิงถ่ายคลิปเทิงย้อนภาพบ่นิ่งก็ขอโทษขออภัยเด้อ
อะไรไปตัด
พี่น้องเด้อ ส่วนมาฮอด ข้างล่างก็ยังดีดอีกอยู่เพีย
เข้านางก่อนเนาะ
อยากของพี่น้องได้ยินเสียงพิณเสียงแคน
เขาเมื่อยเนาะ
ดนตรีประจำภาคอีสาน เออไปใช้กับมวล เนี่ย โอ้ยบัดลงสีหน้านวลก้นอ้วนคือปุกลุกพันว่า
อ้าบ่เดี๋ยวเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเพิ่นเหลือใจหลายดีดมาอีกเทื่อนึงได้ค่ะ
ปาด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 เอาพี่น้องคลิปนี้เอาไว้สำนีสกอนนะคะเด้อเดี๋ยวพบกันในคลิปในคลิปต่อไปจ้า
โอเคค่ะพี่น้องค่ะโอ้ยเห็นเพิ่นทางพุ่น
ติดตามว่าเราจะไปทำอะไรบ้างเนาะ
เพิ่นลงแล้วทางพุ่นน่ะ
ทางไหน
ปะปันเดี๋ยวถ้าได้ลงไง พิมพ์ไว้นี่ล่ะ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
รู้สึกว่าเน็ตมีปัญหา
ค่ะเอาฝากกดแชร์กดไลค์กด
ก็เลยอัพ
subscribe กดติดตามช่องปุ๊กลุกลำเพลิน Official นำ
โอ้ยเฮาไปทำเป็นไปทำลายธรรมชาติได้จั่งใด
ไปยัง
กดซับตะไคร้แหม
เออกะซ้ำหนอดมันลาย
เขาให้ลกเอา
ฮะ
เขาให้ลกไปต้ม
เออดกสักไข่ให้แมวสมอน้ำเลยเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อาคลิปนี้เอาไว้สักนี้ก่อนค่ะสวัสดีจ้าเอาไปใช้อีกเนาะบัดนี้
ไปขอพรอาจารย์นั่งใน
จ้าเอา
ในศาลาบ่ไปบ่
ไปนำกันนั่นล่ะ
ไปเอา
ย่างเฮาไปนำกันตัวมานำกันไหม
มา มาขอพรให้เรียนจบ